วันนี้ มันอยู่เฉยๆ อะไรเยอะ วันก่อนนี้ <coughs> มีโยมเขาบอกว่า ขอมาปฏิบัติธรรม ก็เลยถามเขาว่า พวกเราชาวพุทธนี่สร้างวัดไว้ทำอะไร นะ ก็เลยเธอเคยถามเด็ก เราสร้างวัดไปทำอะไร นะมีวัดไว้ทำไม นะ ส่วนใหญ่ก็บอกมาทำบุญ ทำบุญใส่บาตร โอ้ย มัน ไม่ใช่ ใช่เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ไม่หมด อันนี้มันพื้นฐาน ที่เราชาวพุทธนี่สร้างวัดไปก็เพื่อที่จะให้ พระได้ประพฤติปฏิบัติธรรม สอนพระพุทธเจ้าที่รักษาคำสอนพระพุทธเจ้า ทำไมจะต้องรักษาหรือปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอะไร มันมีประโยชน์ต่อมนุษย์ยังไง อันนี้ส่วนใหญ่แล้ว เราไม่ค่อยได้สนใจกัน พระพุทธเจ้าท่านเป็น รู้ว่ามนุษย์ มันมีลักษณะเป็นยังไงมีคุณสมบัติยังไง จะพัฒนาจะได้ยังไง นะ แล้วโลกนี้มันเป็นโลกของความทุกข์ไม่ใช่โลกของความสุข แต่นี้เราจะอยู่กับความทุกข์ได้ยังไงโดยไม่ทุกข์ ใช่ไหม เพราะนั้นเวลาเราเจอทุกข์แล้วเราอย่าเอามาทุกข์มาแบกไว้ หาทางแก้ใช่ไหม สร้างสติปัญญาเพื่อเจ้าหาทางที่จะแก้ทุกข์ ดูว่ามันเหตุอะไรจะแก้ไหม ถ้าเราจึงจะ เห็นได้วัด ก็ มีประโยชน์ถึงเราจะควรจะต้องสืบต่อไป แต่นี้ผู้ที่มาบวชก็ต้องทำหน้าที่ให้ถูก ต้องมาพึ่งปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเอาไปสอน หรือสืบทอดไป นี้เข้ามาไม่ไปปฏิบัติธรรม ไปทำอะไรที่มันไม่ เกี่ยวข้องไปศึกษาอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้อง มันก็ไม่ได้มันก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไปสอนเขาให้รู้เรื่องได้ยังไง มันก็พาเขาไปทุกข์เหมือนเดิมใช่ป่ะ พาเขาไปหลงไหลเหมือนเดิม ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเข้าใจวัด แล้วก็พวกโยมก็จะรู้ว่าจะได้บางทีพระออกนอกลู่นอกทางก็ได้เตือนบ้างหน้าที่ของพระทำอะไรวัดนี้ต้องมีสภาพเป็นยังไง วัดนี้ต้องมีสภาพเป็นลื่นลมเข้ามาแล้วก็จิตใจดี ลื่นลม เห็นแล้วโอ้ อยากจะมาอยู่ ไม่ใช่เห็นเข้ามามีแต่สิ่งก่อสร้างมีแต่ความสกปรกกำลังสร้างมีแต่สร้างแต่ไม่รักษา จริงๆพระเจ้าท่านปราบอาบัติทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นก็ต้องรักษาป่ากับน้ำเนี่ยมันจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นสถานที่ลื่นลมใช่ไหม พระเจ้าบอกเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่เข้ามาแล้วก็มีความชื่นอกชื่นใจดูอะไรต่างๆอยาก มา อันนี้มีวัดก็ไปเพื่อปฏิบัติธรรม ถ้าเรา พวก มนุษย์เราทุกคนก็เหมือนกันถ้าไม่เพื่อปฏิบัติธรรมปั๊บพอโลกนี้มันเป็นโลกของความทุกข์ ใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายมันสุขเหรอ ฮะ ความพลัดพรากจากกันความไม่สมหวังอ่ะ มันสุขหรือมันทุกข์ มันทุกข์ เราจะอยู่กับพวกนี้ได้ยังไง เราก็ต้องฝึกดิอะไรมันพาเราไปทุกข์ ก็กิเลสอยู่ในใจเราเขาเรียกความอวิชชาความไม่รู้น่ะมันเข้ามาเพราะธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งหลายแต่มันเป็นของคู่ เมื่อจิตมันเป็นผู้รู้ไอ้ความผู้ไม่รู้ ความโง่เขลามันก็เลยมาครอบงำ ใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นสองอยู่ ถ้าจะอยากเดียวเดียวคือจะทุกข์อย่างสุขอย่างเดียวเนี่ยมันอีกโลกหนึ่งเขาเรียกโลกุตตรภูมิไอ้นี่โลกียภูมิ โลกียภูมิก็มีสุขสุขทุกข์ทุกข์ ถ้าอยากจะสุขอย่างเดียวก็ต้องนู่นแหละก็ต้องอาศัยโลกนี้แหละ เพื่อปฏิบัติ ไปจัดการกับไอ้ตัวพาไปทุกข์ก็คืออวิชชา ซึ่งมันไปก่อทำให้เกิดตัณหาเกิดความอยากเกิดความยึดมั่น ใช่ไหมเกิดทิฏฐิมานะทั้งหลายแหละถือตัวถือตน อยากโอ้อยากอวดอยากอะไรทั้งหลายแหละนู่น ทั้งหลายแหละนี่ มันจึงจะไปขจัดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาศึกษา เพราะฉะนั้น เรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องของการพัฒนาชีวิตคนไปมองก็เหมือนศาสนาอื่นไม่ใช่ มันไม่ใช่จนฝรั่งเขาบอกว่าพุทธศาสนานี่ไม่ใช่ศาสนามันเป็นวิถีชีวิต way of life เป็นวิถีชีวิต นะคือดำรงเขาเรียกอะไรอริยมรรคทางเดินที่ประเสริฐ ใช่ป่ะซึ่งย่อมาเป็นคือเวลาฝึกก็ฝึกด้วยศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คืออย่าไป อะไร อย่าไปเบียดเบียนกัน เรื่องของศีลคุณไม่เบียดเบียนแสดงว่าคุณก็ปกติศีลแปลว่าปกติถ้าคุณเบียดเบียนกันเมื่อไหร่แสดงเราไม่ปกติ ไม่ปกติมันก็คือสร้างกรรม เวลาตายไปมันก็ไปลง มันก็ได้ไม่ได้ภพภูมิที่เดิม มันจะต่ำกว่าภพภูมิเดิมใช่ไหม ศีลแล้วก็ต้องฝึกจิต กิเลสมันอยู่ที่จิตก็ต้องพยายามที่จะจัดการกับมัน ใช่ไหมก็ต้องฝึกสติก่อน ให้มีสติรู้เท่าทัน พอกิเลสไปทำงานพอให้เราไปโลภโกรธหลง หรือไป เกลียดโกรธอะไรต่างๆมันก็จะถูกยับยั้งไป แต่ทีนี้ไอ้สติหรือสมาธินั่นน่ะมันเพียงแต่กดไว้เฉยๆมันยังไม่จัดการกับ กิเลสเพราะนั้นก็ต้องสร้างปัญญาปัญญาก็คือรู้ความจริงแล้วก็ปล่อยวางทำไมเรายึดตัวแล้วต้องโอ้ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรทั้งหลายแหละ ใช่ไหม หาอยู่หากินจะเป็นจะตายทำงานกันใช่ไหมเพื่อเอามาเลี้ยงกายใช่ไหม ก็โดยหวังว่ามันจะมีความสุขผลสุดท้ายมันไม่ใช่ ทรัพย์สินนี่มันเป็นปัจจัยไม่ใช่ไปให้ความสุข ความสุขมันอยู่ที่จิต ไอ้จิตเรามัน ไม่สุขก็เพราะว่ากิเลสมัน พามันไปแย่ไปให้คิดนู่นคิดนี่ไปอะไรอยากนู่นอยากนี่อะไรนั่นแหละต้องสกัดกั้นมันก็ฝึกสติฝึกสมาธิแล้วก็ไปพัฒนาปัญญาให้เข้าใจ ไอ้ที่เราไปอยากได้มันจำเป็นแค่ไหน มันมีความจำเป็นแค่ไหน เอามาแล้วเป็นภาระหรือเปล่า หรือเอามาแล้วมันทำให้จิตใจเราห้าวหาญอะไรหรือเปล่าใช่ไหม สมมติไอ้เนี่ยอย่างเด็กเนี่ย ชอบเล่นปืนพอได้มาแล้วเฮ้ยมันก็จิตใจมันจะก้าวร้าวแล้วทีนี้ เพราะนั้นมีอะไรมาก็ไม่พอใจมาสมัยก่อนนี่มันแค่ใช้มือใช่ไหมแค่ต่อย มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้นี่ไม่มีปืนมันก็เลยยิงเขาตายแต่นี้มันเดือดร้อนใครล่ะ ก็เดือดร้อนกันหมดใช่ป่ะ เพราะนั้นยิ่งมีทรัพย์สินมากเนี่ยต้องระวังที่สุด เพราะนั้นลูกเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยต้องมีปัญญา มันจึงจะใช้ทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์ ทรัพย์สินมันต้องคู่กับปัญญารู้ว่าควรจะใช้ไปทำอะไร ไม่ใช่มันจะใช้ตามกิเลส อยากใหญ่อยากไอ้อะไรทั้งหลายแหละเพราะนั้นลูกเศรษฐีที่มีปัญหากันทั้งหลายแหละนี่ก็เพราะอันนี้ไม่เข้าใจ มันต้องไปสร้างปัญญาเพราะนั้นวัดมีไว้เพื่อไปสร้างปัญญา ให้รู้ สร้างสติสร้างปัญญาให้เข้าใจ ไม่ใช่ นะเห็นวิวัฒน์เห็นพระอะไรต่างๆสมัยก่อนนี้ตอนสมัยมาเป็นวัยรุ่นเขาก็ว่าพระ เอาเปรียบสังคมมีแต่รับลูกเดียว ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าไม่สืบสอถ้าพระเนี่ยไม่สืบคำสอนพระเจ้ามาคนก็ไม่รู้จัก คนไม่รู้จักอินเดียเนี่ย ใช่ไหม แค่700 ปีเนี่ยหลังจากนั้นอินเดียไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเลย ใช่ไหม ตอนอังกฤษได้มาครอบครอง จึงมาเห็นกองอิฐกองทรายก็เลยไปขุดค้นว่า ไปขุดค้นไปเจอที่พระเจ้าอโศก สร้างไว้ทั้งหมดมีพระอบมีอะไรต่างๆมีกระดูกแล้วก็จารึกไว้หมดว่านี่เป็นที่ของใคร บรรจุ อัฐิของใครที่ธาตุของใครของใครอะไรต่างๆไว้หมด ใช่ไหม แล้วก็พระเจ้าอโศก ก็อะไรจารึกไว้ที่เสาอโศกอีก ไม่รู้ว่าเขาเรียกจารึกอโศกมีตั้งกี่เสาไม่รู้นั่นแหละ นะ จารึกด้วยภาษาเขาเรียกภาษาพราหมี นะอังกฤษต้องมานั่งอ่าน เพราะนั้นอังกฤษเขาจึงเก่งเรื่องภาษาบาลีสันสกฤต เพราะเขามาอ่านแล้วก็แปลอะไรต่างๆทั้งหลายแหละ เพราะนั้นมันก็เลยได้อังกฤษเนี่ยมาช่วย เขามาช่วยพุทธศาสนาจึงฟื้นฟูขึ้นไป ตอนสมัยก่อนนี่อาตมาตอนสมัยเรียนหนังสือก็เป็นอาจารย์อยู่ก็ตามอยู่เนี่ย พวกอาจารย์เขาก็ยังบอกว่าผู้เจ้ามีจริงหรือเปล่า ก็ว่าผู้เจ้าไม่มีจริงอันนี้ถ้าอังกฤษไม่มา ขุดพบ พวกสังเวชนียสถานนี่ปั๊บเขาก็ไม่คิดว่ามีพระเจ้าเขาคิดว่าไอ้พระไตรปิฎกอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความรู้ที่สะสมกันมาเหมือนกับตะวันตกอ่ะเขาจะสะสมความรู้ ตะวันออกเนี่ยไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่ นะ มีอะไรแล้วกูก็ทิ้งหมดรับของใหม่ไปเรื่อยๆ ทั้งที่พระพุทธศาสนา หรืออะไรดีๆของเราเนี่ยเราไม่เอาเลย เรามาเรื่อยๆที่หลวงตาท่านว่าสมัยก่อนเราก็ไม่เข้าใจ เห็นอะไรมาก็คว้ามาคว้ามาไปทิ้งของเก่าหมด ไอ้ของเก่าที่ดีมันก็ต้องรักษาไว้ใช่ป่ะ ไอ้ที่ใหม่มาที่มันดีมันช่วยมาก็เอาเข้ามาแต่ไม่ใช่ไป เราได้ของใหม่แล้วทิ้งเก่าหมดใช่ไหม อย่างการแพทย์เนี่ยสมัยก่อนนี้อย่างเปิดศิริราชใหม่เขาก็เรียนทั้งการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนตะวันตก ใช่ไหมพอ พ่อในหลวงรัชกาลที่9เจ้าฟ้ากรมหลวงสุขา สิ้นพระชน ฝรั่งมันก็เลยเบี้ยว เลยเรียนแต่ตะวันตก วันนั้นก็ทิ้งสมุนไพรทิ้งเลยหมด ตอนหลังเขาไม่เห็นพิษภัยเพราะไอ้ตะวันตกก็คือใช้สารเคมีก็เห็นพิษภัยของสารเคมีมันทำให้เกิดโรค เรื้อรัง จึงค่อยมาฟื้นฟู ใช่ไหมเผอิญว่าทำลายป่ากันหมดทำลายสมุนไพรกันไปหมดแล้วจะไปทำที่ไหน มันก็ต้องหาที่ปลูกอะทีนี้ใช่ป่ะ ต้องหาที่ปลูกมาเพื่อที่จะสกัด เพราะนั้นเศรษฐีถ้าใครศึกษาไอ้เศรษฐี มันกินยาสมุนไพรนะไม่ได้กินยาสารเคมีนะแต่มันผลิตสารเคมีมาให้พวกเรากินเพราะมันราคาถูก แต่นี่มันราคาแพง เห็นไหม นั่นแหละ มันทำอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าคนมีธรรมเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ใช่ป่ะเหมือนกับคนผิดไอ้ผักให้มาขายให้เราเนี่ย เขารู้ว่าคุณใช้สารเคมีคือใช้ยาฆ่าแมลงใช้ฆ่าหญ้า มันทำให้เกิดมะเร็งทำให้เกิดโรคที่ โรคภัยเยอะแยะหมดตั้ง20 กว่าโรคอ่ะ ใช่ไหมถ้าเข้าใจแล้วมันจะทำไหม ถ้าคนมีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปมันจะทำไหมล่ะ มันไม่ทำ มันไม่ทำ ทำไมไม่ทำแต่นี่เขาทำก็เพราะว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวต่อบาปเขาไม่ได้ฝึกสติฝึกปัญญาให้เข้าใจ เพราะนั้นก็เลยพวกอาหารมันก็เลยเป็นสารพิษ โรงพยาบาลก็เลยเต็มไปด้วยคนไข้ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นมันจะแก้ยังไงอ่ะ ทางการศึกษา มันต้องแก้ยังไง ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมามันแก้ด้วยการศึกษาทั้งนั้น การศึกษาก็คือเป็นวิธีการเพื่อพัฒนาชีวิตนั่นเอง ร่ำเรียนอะไรขึ้นมาก็เพื่อพัฒนาชีวิตฝึกฝนชีวิตเลยให้เข้าใจตามความเป็นจริงแล้วก็แก้ปัญหาไอ้นี่มันมีปัญหาเนี่ยก็แก้ยังไง ฝึกสติฝึกปัญญา นั่นก็คือใช้วิธีการพระพุทธเจ้าเนี่ยแก้ปัญหาตกวิชาการของตะวันตกเนี่ยมันแก้ปัญหาแล้วมันเหมือนลูปมันไม่จบ แก้ปัญหาพระพุทธเจ้าสมมติเกิดทะเลาะกันเนี่ยจะไปฆ่ากันมันจะจบไหมล่ะมันก็แก้แค้นกันไปแค้นมาก็ต้องอภัย ใช่ไหมก็จบใช่ไหม มันก็จบ ก็เรียกแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนั่นแหละใช่ไหมมันก็จบ อันนี้คนเรายังว่าด้วยความมีทิฏฐิมานะ กูแพ้ไม่ได้นะมันก็เลยไม่จบ โลกเราที่มันแย่กันทุกวันนี้มันไม่จบกับเพราะนี้แหละจริงๆเรามีพุทธศาสนาเราควรจะไปให้เขาไปรบกันทำไม รบกันมีแต่ฆ่ากันตายอะไรต่างๆเดือดร้อนกันมาหมดใช่ป่ะ ทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าสอนอะไร เคยดูหนังพระพุทธเจ้าไหม <laughs> ฮะเวลารบกัน ท่านทำไงไปจับไอ้หัวหน้ามัน ใช่ไหมหรือไปดูอะไรที่พระเจ้าตอนท่านเป็นพระมโหสถอ่ะ เขาแก้ปัญหายังไง เนี่ยเป็นปัญญาเลยล่ะไม่ได้แก้ปัญหาโดยใช้ ก็อะไร ฟันต่อฟันไม่ใช่ ต้องมีวิธีการต้องฉลาด ฝึกจิตฝึกแล้วฉลาดใช่ไหมฝึกจนมีอวิชชามีเขาเรียกมีอภิญญาไปจับไอ้หัวหน้ามันจับได้มันก็เลิกแล้วใช่ป่ะ ก็เลิก ไอ้นี่มันเอาไปรบกันรบกันมันจบไหมล่ะ ไม่จบ ก็ไม่จบ ใช่ไหม ก็เหมือนกับที่ไอ้นักเศรษฐศาสตร์ที่มหาลัยโคลัมเบียเขาด่าไอ้ อะไรไบเดนเนี่ยประธานาธิบดีว่าคุณไป สนับสนุนยูเครนทำไมคุณไม่ไปเจรจากับรัสเซีย ใช่ป่ะ คุณเจรจากับรัสเซียมึงรบกันทำไมก็เดือดร้อนกันทั้งยุโรป แล้วไม่ดูลมก็เดือดร้อนกันหมดน้ำมันแก๊สอะไรต่างๆมันก็ เยอะไปหมดใช่ไหม แล้วต่อไปของเราเนี่ยถ้าเกิดมาอะไรมากับจีนเนี่ยอเมริกาไปกับจีนเอาอีกเนี่ยเราจะทำไงจะเดือดร้อนกันขนาดไหน ใช่ไหม เพราะนั้นทำไงหน่อยไปรบกันทำไม ใช่ไหมเป็นมนุษย์มันก็ต้องนั่นกันแล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมกันก็ไม่เลยไม่มีที่สิ้นสุด เห็นไหมประเทศไหนที่มันไปชอบไปรังแกเขาอะไรแกแล้วประเทศมันสงบไหมล่ะ อย่างอเมริกันเนี่ยไปแส่ไปเรื่องอะไรประเทศเขาสงบไหมล่ะ เด็กวัยรุ่นมาก็ ว่างๆก็ เอาปืนมาไล่ยิงมั่งไประเบิดนู่นระเบิดนี่ทั้งหลายแหละปรากฏว่าคนอะไร คดีเนี่ยมากพอๆกับเราอะ ใช่ไหมเราตามเขานี่ ไปตามเขาก็เลย เด็กวัยรุ่นก็มีปัญหาเยอะแยะคดีทั้งหลายแหละอะไรหมดเพราะเราไปตามเขา การศึกษาไปตามเขา มันมีพระเจ้าท่านให้การศึกษาให้แนวการศึกษาไว้แล้วเราไม่ถ้าเอากัน พวกครูเราก็บอกพระเจ้าเป็นบรมครูแต่ไม่เคยตามบรมครูเลย กูตามไอ้ตะวันตก ตามแนวความคิดของไอ้กรีก อริสโตเติลโซเครติสเพโตรไปตามดูพวกนั้นมองมนุษย์ว่าไงวะ กรีกเท่านั้นเป็นนายนอกนั้นเป็นทาสหมด มันมองมนุษย์ไม่ถูกนี่พระเจ้ามองมนุษย์มันทุกข์เพราะนั้นช่วยกันแก้ทุกข์ ช่วยกันช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกัน ใช่ป่ะ มันต้องเป็นแบบนั้นสิ ไอ้นี่มัน ไม่ถูก แก้ไม่ถูกมันก็ ไม่จบ แก้ให้ถูก เพราะนั้นวิธีของพระเจ้าเท่านั้นที่จะแก้ให้ถูกเพราะพระเจ้าท่านเป็นผู้รู้ ถ้าศึกษาดูพระเจ้าท่านสั่งสมบารมีมากี่ภพกี่ชาติ นับไม่ถ้วน สร้างคุณงามความดีมาตลอด ไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติ ใช่ไหมเพราะนั้นท่านจึงเป็นผู้รู้ตอนสมัยท่านเป็นเจ้าชายอ่ะ สมัยก่อนมันมี18วิชาท่านเป็นที่หนึ่งทุกวิชา แต่ท่านบอกว่าโอ้ยวิชาพวกนี้มันตัดทุกข์ไม่ได้ ทุกวิชา ใช่ไหมทุกวิชาอะไร อริยสัจไม่ได้ อริยสัจใช่ไหม คือทุกข์ หาเหตุของทุกข์ แล้วก็แก้ทุกข์ ใช่ไหม หาทางแก้ทุกข์ อริยสัจสี่ ทุกข์กับ การดับทุกข์เนี่ย เพราะนั้นท่านบอกว่าความรู้ท่านก็เท่ากับใบไม้ในป่าที่ท่านมาสอนเท่ากับใบไม้ในคัมภีร์ก็สอนเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์เท่านั้น เพราะนั้นเนื้อหาไม่มากแล้วเรียนแล้วจบ เรียนวิชาอื่นไม่จบหรอก ใช่ไหมแต่วิชาอื่นก็มีความจำเป็นเพราะต้องทำมาหากินใช่ป่ะ จำเป็นเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนไปแต่ก็ต้องเรียนวิชาพระพุทธเจ้าด้วย เรียนวิชาที่ดับทุกข์ถ้าไม่เรียนเนี่ยไอ้วิชาโลกมันมาขยายกิเลสเรา เราก็เลยไม่สุขเรียนแทนที่จะสุขใช่ไหมอาตมาอยู่มหาลัยเลยเห็น ยิ่งเรียนมากยิ่งทุกข์มาก นะ อยู่กับคนเรียนมากก็เลยได้เห็นว่าโอ้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เพราะนั้นเรียนทางโลกเนี่ย มันต้องเรียนวิชาเนี่ยก็เหมือนที่อาจารย์ชาท่านไปอังกฤษ ไปมหาลัยออกฟอร์ดหรือเคมบริดจ์อะไรเนี่ย มันบอกวิชาพวกนี้มันตัดทุกข์ไม่ได้ มันต้องขึ้นกับวิชาพุทธศาสนา คือว่าเอาไปช่วย เป็นวิชาบริวารเนี่ยไม่ใช่เป็นวิชาหลักวิชาหลักต้องนี่เพื่อจะปกครองตัวเองได้เพื่อจะให้ไหมเพื่อจะไม่ทุกข์นั่นแหละ วิชาเพื่อปกครองตัวเองได้ เราปกครองตัวเองได้มันก็ไม่นะ มันก็ไม่ทุกข์ เพราะนั้นมีวัดไว้ก็เพื่อนี้ เพราะนั้นก็รู้จักมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติมาอะไรบ้างมีพระมีอะไรเรามาทำบุญทำทานมาบำรุงพระแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพระเลยมันก็ไม่ใช่ ใช่ป่ะมันต้องอิงอาศัยกันใช่ไหมโยมก็ทำทานเขาเรียกอามิสทานทานของพระก็ต้องให้ธรรมทาน ไป ฝึกฝนอบรมกันไปเพราะนั้นโลกมันจึงจะสงบ จึงจะมีความสุข ถ้าต่างคนต่างนั่นใช่ไหม ไปมันก็ไม่ใช่มันต้องเข้าใจแล้วต้องบำแล้วก็ช่วยกันดูแล เป็นสมบัติ อาตมาเนี่ยพอศึกษาแล้วว่าไม่มีสมบัติอะไรที่มีค่าเท่ากับพุทธศาสนา วิชาอื่นมันไม่มีค่าอะไร ได้มาก็ เดี๋ยวก็เบื่อ มีอันนี้เท่านั้นยิ่งศึกษามากยิ่งปฏิบัติมากยิ่งโอ้โหเห็นประโยชน์ไปมากเลยโอ้ มันไม่มีวิชาอะไรเนี่ยเราเรียนแล้วจบ วิชาอื่นไม่จบ เกิดมาใหม่ก็ต้องเรียนใหม่ใช่ป่ะไอ้นี่จบวิชาจบมีวิชาเดียว วิชาของพระพุทธเจ้า จบกิจ เอาไว้แค่นี้นะ <coughs> รับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสะทุกขโลกัปยาเวราโสกาสัตตุจุปะทวาอเนกามอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง ทีจะยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต